นมัสเตครับทุกคน อารยธรรมอินเดียเนี่ยเป็นอารยธรรมที่เป็นต้นกำเนิดของหลายๆสิ่งนะครับ เช่น วัฒนธรรม ภาษา หรือแม้กระทั่งวิทยาการหลายๆด้าน เพราะฉะนั้นนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกให้เห็นกันมากขึ้นว่า อารยธรรมอินเดียเนี่ยมันสร้างอะไรขึ้นมาบ้าง ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไปรู้ที่ตั้งของมันกันดีกว่า ถึงแม้ว่าชื่อมันจะชื่ออินเดียนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในอินเดียครับ โดยมี 2 บริเวณก็คือแม่น้ำคงคาซึ่งอยู่ในประเทศอินเดีย และแม่น้ำสินธุที่อยู่ในประเทศปากีสถานในปัจจุบันครับ โดยบริเวณระหว่างแม่น้ำสองแห่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ตั้งของอารยธรรมอินเดีย ซึ่งรู้จักกันโดยทั่วไปว่าอนุทวีปนั่นเองครับผม ต่อไปนะครับเราจะไปรู้กันว่าอารยธรรมอินเดียเนี่ยมันให้อะไรมาบ้าง อย่างแรกนะครับก็คือวิทยาการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาศาสตร์ โหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ ปฏิทินคณิตศาสตร์ การเมือง กฎหมาย และการแพทย์นั่นเองครับ 2. วัฒนธรรม อารยธรรมอินเดียนะครับ เป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมหลายๆประเทศในอนุทวีป เช่น เนปาล ภูฏาน และศรีลังกา เป็นต้น 3. ประชากรและภาษา แน่นอนครับว่าประชากรในอนุทวีปเนี่ยจะมีหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายภาษา ซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะครับสามารถแบ่งย่อยได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ก็คือ 1. กลุ่มดราวิเดียน หรือทราวิด กลุ่มนี้มีถิ่นกำเนิดไม่แน่ชัดครับ ซึ่งเดากันว่าอาจเกิดจากการผสมกันหลายเชื้อชาติ เช่น ออสตราลอย เนกริโต โดยกลุ่มคนพวกนี้นะครับจะใช้ภาษาตระกูลดราวิเดียน ซึ่งมีภาษาที่สำคัญคือภาษาทมิฬ ภาษาเทเลกู ภาษามาลายาลัม และภาษาคานาริสครับ 2. กลุ่มอารยัน หรืออินโดอารยัน มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เอเชียกลางครับ ใช้ภาษาตระกูลอารยัน ซึ่งมีภาษาที่สำคัญคือ ภาษาสันสกฤต และภาษาปรากฤตนั่นเองครับ 3 ครับ ชนกลุ่มน้อย ประชากรกลุ่มนี้นะครับ เกิดมาจากที่อินเดียเนี่ยได้รับวัฒนธรรมจากภายนอก และวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับ ก็ขยายตัวขึ้นในอนุทวีปอินเดีย ภาษาที่คนกลุ่มนี้ใช้ก็คือภาษาอูรดู และภาษาเปอร์เซียนั่นเองครับผม และสิ่งสุดท้ายครับ สิ่งที่ 4 ที่อารยธรรมอินเดียให้มานะครับ ก็คือความเชื่อ ถึงแม้ว่านะครับมันจะไม่มีหลักฐานยืนยันที่เป็นลายลักษณ์อักษร แต่ก็สามารถสันนิษฐานได้จากหลักฐานที่ปรากฏ เช่น การนับถือเทพที่เป็นหญิง การนับถือต้นไม้ การใช้น้ำประกอบพิธีกรรม และการนับถือประสูบดีนั่นเองครับ ครับ และนี่ก็คือสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นมาจากอารยธรรมอินเดีย จริงๆก็มีมากกว่านี้นะครับ แต่ที่ผมนำเสนอในคลิปนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เห็นเป็นรูปธรรมอยู่ในปัจจุบันครับ ก่อนจะจบนะครับ อยากจะบอกครูว่า ให้คะแนนพวกเราเยอะๆนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ